สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารการฟุตบอลเช่นเคยครับมากันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะฮะนิวคาสเซิลครับมีข่าวนะว่าเขาต้องการนะฮะแบ็คซ้ายของอาร์เซนอลนะครับผมก็คือคีแรน เทียร์นี่ย์นั่นเองนะครับก็เราจะรู้กันว่าฤดูกาลที่แล้วนะแดนเบิร์นนะฮะถูกใช้งานอย่างหนักหน่วงมากๆนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็คของนิวคาสเซิลนะแบ็คซ้ายนะครับก็คีแรน เทียร์นี่ย์ครับเป็น choice สำคัญนะครับแล้วก็เป็น choice ที่ตัวนิวคาสเซิลสนใจอย่างมากนะครับที่จะคว้าตัวมาให้ได้นะครับในฤดูกาลนี้นะฤดูกาลต่อไปที่ถึงนี้นะครับผมก็ต้องมาดูกันครับว่าการมาของเทนนี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งส่วนตัวนะฮะเรารู้อยู่แล้วว่าเทนนี่เนี่ยฤดูกาลที่มันผ่านมาเนี่ยกับอาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเขาอาจจะต้องตกไปนั่งสำรองนะครับผมของอาร์เซนอลนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวสำรองที่เรียกว่า เป็นตัวจริงได้เช่นกันอ่ะเนื้อออกไหมครับพอการที่นิวคาสเซิลนะครับสนใจแล้วตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็เชื่อว่าเทนนี่เนี่ยน่าจะสนใจตัวนิวคาสเซิลเช่นกันนะครับเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆนิวคาสเซิลตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับผมการนี้ดีลนี้น่าสนใจมากๆนะครับต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับเทนนี่นะครับและนิวคาสเซิลครับว่าจะได้มาอยู่ร่วมกันอย่างที่ทางสโมสรต้องการจริงหรือเปล่ายังไงนะฮะก็ต้องติดตามต่อไปครับ ข่าวต่อไปครับอันนี้เป็นข่าวจาก Daily Mail นะครับผมสื่อดังนะครับของอังกฤษนะครับเขาได้ออกมานะครับให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะครับว่าตอนนี้ค่าตัวของตัวกรีซมันนะครับค่าฉีกสัญญานะครับกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมีราคาอยู่แค่22ล้านปอนด์ซึ่งเรียกว่านักเตะระดับกรีซมันเนี่ยค่าฉีกสัญญามีอยู่แค่นี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะสำหรับสโมสรที่พอมีกำลังนะครับแล้วก็กรีซมันเนี่ยฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นนะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งแล้วกันนะครับผมก็น่าสนใจครับว่านักเตะคนนี้นะครับจะได้ย้ายไปสโมสรใหม่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าด้วยค่าตัวนะครับของกรีซมันเองนะแอตเลติโกมาดริดก็น่าจะสภาพเงินไม่คล่องนะครับที่จะดูแลต่อนะครับผมก็น่าจะเป็นสโมสรใหญ่ๆนะที่จะมาสนใจในตัวกรีซมันครั้งนี้นะเพราะว่าค่าสัญญาเนี่ยไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ตัวกรีซมันเองเนี่ยก็ยังอยู่ในฟอร์มที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพอยู่นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้มีประกาศออกมาแล้วนะก็เริ่มมีข่าวมาแล้วนะครับว่าค่าตัวประมาณนี้เดี๋ยวต้องมาติดตามต่อไปครับว่าจะมีสโมสรยักษ์ใหญ่ใดบ้างครับที่พร้อมนะครับจะอ้าแขนรับกรีซมันนะไปร่วมทีมครับผม ข่าวต่อไปครับมาพูดถึงเชลซีนะครับผมผู้รักษาประตูที่มีข่าวนะฮะเรื่อยๆนะผมก็เพิ่งบอกไปนะครับว่าผู้รักษาประตูนะของเชลซีนะตัวสำรองนะครับผมเอดูอาร์เมนดี้นั่นเองนะฮะที่สุดท้ายนะครับก็ถูกเกป้าแย่งตำแหน่งมือหนึ่งไปนะครับผมล่าสุดครับเชลซีประกาศนะครับเป็นทางการนะครับว่าเขาพร้อมที่จะปล่อยเมนดี้นะครับออกจากทีมแล้วนะครับหากมีทีมใดพร้อมที่จะเสนอซื้อขายนะครับสำหรับ นักเตะคนนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะโมนาโกนะที่ต้องการตัวเมนดี้มานะครับแล้วก็มีข่าวอยู่มาเรื่อยๆนะครับก็ค่อนข้างจะชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ เมนดี้นะครับในการย้ายทีมนะครับแต่ว่าจะย้ายไปที่ไหนนะแต่แน่ๆครับตอนนี้เต็งหนึ่งคือโมนาโกนั่นเองนะครับผมเขาก็จะได้กลับไปเล่นลีกฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะย้ายจากเชลซีเขาก็เล่นอยู่ลีกเอิงอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนักเตะเองน่าจะไม่มีปัญหานะในเรื่องของการเข้าไปเล่นในลีกนี้นะครับผมก็ติดตามต่อไปครับสำหรับเมนดี้นะครับและโมนาโกครับผม เรียบมาที่ข่าวต่อไปนะครับหลังจากนะฮะที่นักเตะนะฮะเรียกว่าเก๋าประสบการณ์นะฮะเล่นอยู่ในลีกมานานมากนะฮะสำหรับลีกอังกฤษนะครับผมก็นะครับเจมิเนอร์นั่นเองนะครับที่ล่าสุดย้ายมาอยู่ไบรตันนะครับอดัมลาลาน่าครับนักเตะของไบรตันได้ออกมาพูดนะครับถึงนักเตะร่วมทีมเก่านะครับเพราะว่าอดัมลาลาน่าเคยอยู่ลิเวอร์พูลแล้วก็เคยร่วมเล่นนะครับกับเจมิเนอร์เขาก็พูดถึงว่าการมาของเจมิเนอร์เนี่ยเขาเชื่อเหลือเกินนะว่าจะยกระดับทีมได้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าอย่างสโมสรลิเวอร์พูลที่เขาเคยอยู่เนี่ยเขาจะมีนักเตะที่เรียกว่ามีอายุนะมีความเก่าเนี่ยอยู่ในทีมพอสมควรนะครับและเขาเชื่อว่าสิ่งแบบนี้แหละที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จนะครับผมและอย่างเจมิเนอร์เนี่ยเรียกว่าเก๋าเกมนะฉกาจมาตลอดอยู่แล้วนะครับผมการที่มาอยู่ไบรตันเนี่ยก็จะช่วยยกระดับทีมอันนี้เช่นกันนะครับผมก็ห้องแต่งตัวอะไรต่างๆนะก็น่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้นะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจครับผมก็ผมเชื่อว่า อย่างไบรตันเองนะครับเขาก็มีคล้ายๆอยู่แล้วนะสำหรับนักเตะดาวรุ่งและนักเตะเรียกว่าเก่าๆนะว่าเก่าๆที่มีอยู่ที่30 up ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 คน 3-4 คนอยู่แล้วที่เป็นตัวหลักของทีมนะครับผมเพราะฉะนั้นการมีมินเนอร์เข้ามาเพิ่มนะครับก็จะช่วยในเรื่องนี้อีกเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่อดัมลาลาน่านะพูดถึงเจมินเนอร์นะครับอดีตเพื่อนร่วมสโมสรของเขานะครับที่ตอนนี้กลับมาอยู่สโมสรเดียวกันแล้วครับ โอเคมาที่ข่าวต่อไปครับเรื่องนี้เรียกว่าข่าวใหญ่เลยนะครับผมก็จะพูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับล่าสุดนะครับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ตัดสินใจนะครับที่จะหาทางขายเอ็มบัปเป้แล้วนะครับหลังจากเอ็มบัปเป้เนี่ยงอแงนะครับที่ เหมือนจะไม่ต่อสัญญานะครับแล้วก็ทางประธานสโมสรเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคกับเอ็มบัปเป้มากๆนะครับถ้ายังรอไปจนจบฤดูกาลเนี่ยเขาอาจจะต้องเสียเอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีๆซึ่งนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาสามารถ ถ้าเกิดขายได้นี่ก็เรียกว่าได้ค่าตัวมหาศาลก็มีหลายๆทีมนะที่เป็นข่าวอยู่ระดับเอ็มบัปเป้นะผมบอกเลยว่าทีมยักษ์ใหญ่ที่มีกำลังนะทุกคนนะครับต้องการแหละฮะเอ็มบัปเป้นะเพราะว่านักเตะเป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพและอายุยังน้อยมากเรียกว่าระยะยาวๆได้เลยนะครับแล้วไม่ได้มาเป็นแค่ดาวรุ่งแน่นอนนะมานี่เรียกว่าเป็นเสาหลักของทีมได้เลยนะถึงอายุน้อยแต่ว่าเขาเรียกว่าเครดิตนะหรือฝีไม้ลายมือทุกคนยอมรับนะครับการมาของเอ็มบัปเป้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ของทีมมากๆเลยนะฮะในการที่ได้นักเตะระดับนี้นะมาอยู่แดนหน้านะก็การันตี ผลผลิตสกอร์แทบจะทุกนาทีนะเวลาที่ดูเตะนะฮะก็เพราะว่าจะเห็นว่าเขาสร้างโอกาสเองได้นะครับแล้วก็สถิติการยิงค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับผมการันตีเรื่องนี้อยู่แล้วก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าเอ็มบัปเป้นะจะได้ย้ายไปที่ไหนนะฮะอันนี้น่าสนใจมากๆจริงๆครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ